ข้อ 467 ก็เมื่อควรจะตรัสว่าสังกัจฉาแต่ตรัสว่าสากัจฉาดังนี้ก็เพราะทำการลบนิคหิตและทีฆสระในเบื้องต้นดุจในศัพท์ว่าสารโตเป็นต้นเพราะเหตุนั้นในสนธิกับสัทธนีติปกรณ์ท่านพระอัครวงศมหาเถระจึงกล่าวสูตรพร้อมทั้งอุทาหรณ์ไว้ด้วยคำเป็นต้นว่าเมื่อลบนิคหิตเบื้องปลายที่สังศัพท์แล้วทีฆสระต้นสังรัตโตเป็นสารโต สาราโคก็เหมือนกันอย่างนั้นส่วนในกิจพิธานสัทธนีติปกรณ์ท่านพระอัครวงศมหาเถระกล่าวสูตรว่ารุชาทิโตโส แล้วแสดงอุทาหรณ์ว่าสหกัตนังสากัจฉา เพราะเหตุนั้นแม้การอาเทศสหศัพท์เป็นสะโดยสูตรนิบาตก็ควรสองบทว่าสหกัจฉาสังกัจฉามีเนื้อความดังนี้ว่าการพูดด้วยกันนั่นเองก็สังศัพท์ปรากฏว่ามีสหศัพท์เป็นอัตเพราะเหตุนั้นในฎีกาสนธิภารวตารท่านจึงกล่าวว่าการประกอบพยัญชนะสองหรือสามตัวเข้าด้วยสระตัวเดียวชื่อว่าสังโยค ก็สังศัพท์นี้มีสหศัพท์เป็นอัตดุจในอุทาหรณ์ว่าปุเพวสันนิวาเสนะเป็นต้น